โรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมน ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพองค์การมหาชน สมศ. วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 171 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 22 คน จัดโครงสร้างการบริหารตามกฎกระทรวงการกระจายอำนาจ แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล และมีนายปิติพงศ์สุสะอาด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมน ได้มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการทรายทองโมเดล เป็นรูปแบบการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม มีการพัฒนาจุดแข็งและจุดอ่อนของโรงเรียน ตลอดจนนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ผู้บริหารครูและบุคลากรทุกฝ่าย ประสานความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักปฏิบัติงานตามกระบวนการ PDCA มาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ตามรูปแบบทรายทองโมเดล จนเกิดผลเชิงประจักษ์ต่อสาธารณชน และเป็นที่ยอมรับของชุมชน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมน ได้มีการจัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลาง มีโครงสร้างหลักสูตร เพื่อกำหนดรายวิชาและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน เน้นการพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น มีการจัดกิจกรรมทางวิชาการในแต่ละระดับชั้น เช่น การประเมินการอ่านออกเขียนได้ในแต่ละเดือน โดยเน้นรูปแบบการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำ และได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ผู้เรียนมีวิจารณญาณในการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีผลงานหรือชิ้นงานที่เกิดจากการทำงานกลุ่มหรือการทำงานเดี่ยว โดยการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ด้วยตนเอง และนำเสนอผลงานได้ ผู้เรียนหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ และมีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพสุจริต รวมทั้งส่งเสริมการทดสอบการแข่งขันความเป็นเลิศ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนเอง มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา กระบวนการการบริหารและการจัดการโรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมน ได้พัฒนากระบวนการการบริหารจัดการเชิงคุณภาพทรายทองโมเดล ตามกระบวนการ PDCA วิเคราะห์สภาพปัญหาการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ จากการนิเทศภายใน ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินการจัดการศึกษา ตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้าร่วมการประชุม เพื่อระดมความคิด วิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อวางแผนร่วมกัน กำหนดวิสัยทัศน์ ค่าเป้าหมายพันธกิจ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการเชิงคุณภาพให้ชัดเจน เพื่อปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของชุมชน และหน่วยงานการศึกษา เพื่อพัฒนาและสนองนโยบายการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ 21 มีการจัดสรรงบประมาณ และจัดหาทรัพยากรในการเรียนการสอน มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสมตามแผนงานในโครงการ ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน สนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน และหน่วยงานอื่น การทำผลงานให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายใน และภายนอกอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนจากการส่งเสริมและพัฒนา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล เป็นสถานศึกษาต้นแบบฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตรการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอนหรือ 5 Step ดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC ซึ่งได้มีการจัดกลุ่ม PLC ได้แก่ กลุ่ม PLC ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ กลุ่ม PLC ของสายชั้นเพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และทักษะต่างๆ ที่จำเป็นให้เกิดแก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะการคิดการเขียน ทักษะการแสดงความคิดเห็นสรุปองค์ความรู้ และนำเสนอผลงาน ใช้สื่อและเทคโนโลยี และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการคิด การปฏิบัติจริง มีวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21